รายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย เรียนท่านผู้อำนวยการ สกรประจำจังหวัดสุโขทัย ท่านผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอ คณะครู และบุคลากรทุกท่าน ตามที่สกรระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย ได้ดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้ มาตลอดปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น วันนี้จะขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานใน สาม ภารกิจหลัก ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ครับ ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต การศึกษาตามอัธยาศัย ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การศึกษาต่อเนื่อง ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต ผลการดำเนินงาน ภารกิจด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประสบความสำเร็จอย่างสูงในการเข้าถึงและให้บริการประชาชน เกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ในทุกโครงการ ภาพรวมความสำเร็จ จากเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการรวม ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจริงสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบหก คน โครงการที่โดดเด่น โครงการปรับปรุงห้องสมุดประชาชน ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยม โดยมีผู้เข้าร่วมมากถึง เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คน การขับเคลื่อน โครงการต่างๆ เช่น บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ดำเนินการโดยผู้จัดการเรียนรู้รวม สิบห้า คน แนวทางการพัฒนาคุณภาพ เพื่อต่อยอดความสำเร็จ เรามีแนวทางการพัฒนาคุณภาพ และข้อเสนอแนะถึงหน่วยงานต้นสังกัด ดังนี้ครับ แนวทางการพัฒนาระดับสถานศึกษา เพิ่มกิจกรรมที่ตอบสนองความต้องการของชุมชนให้หลากหลายยิ่งขึ้น นำผลสำรวจความพึงพอใจ มาใช้พัฒนาโครงการ และจัดหาสื่อให้ตรงจุด แสวงหาภาคีเครือข่ายเพื่อสนับสนุนกิจกรรม และเพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ ความต้องการส่งเสริม สนับสนุนจากต้นสังกัด ขอรับการสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพบรรณารักษ์ ด้านการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ ขอความอนุเคราะห์ในการจัดทำคู่มือและสื่อเทคโนโลยี เพื่อการเข้าถึงผู้รับบริการได้ทุกที่ทุกเวลา ด้านที่ สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ผลการดำเนินงาน ภารกิจด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก และมีอัตราความสำเร็จที่น่าพอใจ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน มีผู้ลงทะเบียนและสำเร็จการศึกษารวม สี่ร้อยหก คน คิดเป็นอัตราความสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมการจัดการศึกษาต่อเนื่อง มีผู้ลงทะเบียนและสำเร็จการศึกษารวม สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นอัตราความสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตราการจบหลักสูตร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สะท้อนถึงคุณภาพของหลักสูตร และความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี แนวทางการพัฒนาคุณภาพ เพื่อให้การพัฒนาทักษะอาชีพและทักษะชีวิต เกิดความยั่งยืน เรามีแนวทางการพัฒนา ดังนี้ครับ แนวทางการพัฒนาระดับสถานศึกษา พัฒนาทุกหลักสูตรให้มีองค์ประกอบครบถ้วนตามมาตรฐาน ติดตามและจัดทำสารสนเทศของผู้จบหลักสูตร ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมการต่อยอดความรู้ของผู้จบหลักสูตร เพื่อการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ความต้องการส่งเสริม สนับสนุนจากต้นสังกัด ขอรับการสนับสนุนในการจัดทำคลังหลักสูตรมาตรฐาน ที่ผ่านการตรวจสอบจากผู้ทรงคุณวุฒิ ขอรับการสนับสนุนในการสร้างระบบการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม ด้านที่ สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ผลการดำเนินงาน ภารกิจด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยังคงเป็นภารกิจหลักในการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประถม ถึงม.ปลาย มีผู้ลงทะเบียนเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามสิบเจ็ด คน มีผู้สำเร็จการศึกษา เก้าสิบห้า คน การส่งเสริมการรู้หนังสือ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ มีผู้ลงทะเบียนเรียน สี่สิบ คน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน เรามีแนวทางการพัฒนาคุณภาพ ดังนี้ครับ แนวทางการพัฒนา ระดับสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาทักษะครู ด้านการผลิต และประยุกต์ใช้สื่อการสอนที่ทันสมัย และเหมาะสมกับผู้เรียน สนับสนุนการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อนำมาปรับปรุงและแก้ไขปัญหาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ความต้องการส่งเสริม สนับสนุนจากต้นสังกัด ขอรับการสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรครู สกร อย่างสม่ำเสมอ เพื่อมุ่งสู่การจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สรุปภาพรวมและทิศทางการดำเนินงาน โดยสรุปผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของ สกร ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย ได้แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในทุกภารกิจ ทั้งการเข้าถึงประชาชนผ่านการเรียนรู้ตลอดชีวิต การสร้างอาชีพผ่านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการสร้างโอกาสผ่านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จากนี้ไปเราจะนำแนวทางการพัฒนาที่ได้นำเสนอมาปรับใช้ เพื่อยกระดับคุณภาพการดำเนินงาน และมุ่งมั่นที่จะเป็นองค์กรหลักในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไป
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยทีมครูและบุคลากรมืออาชีพ ที่ทุ่มเทแรงใจและแรงกาย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างต่อเนื่อง นำทีมโดย
นายชาญวิทย์ แสงเงิน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย
นายกรกิจชยังกุลวงศ์ครู พร้อมด้วยบุคลากรสายสนับสนุน นายวัชรินทร์ทองมี บรรณารักษ์ปฏิบัติการ และว่าที่ร้อยตรีหญิง รัตตินันท์แสนคำล่า บรรณารักษ์มากความสามารถ ที่พร้อมดูแลแหล่งเรียนรู้ให้เข้าถึงง่าย ทันสมัย และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ คณะครูศูนย์การเรียนรู้ผู้เสียสละประกอบด้วย นางพัชระนันท์อินดี นางสาวสุภรัตน์คงที่ นางสาวอลิสาคำแก่นแก้ว นางดาราวันรักวุ่น นางสาววิจิตราโตมั่น นางสุภัตราอยู่กลับ นางสาวปวีนาบ่ายคล้อย นายบุญมีมากมูล นายอุดมโชคสิทธิศักดิ์ นายสมชายนาโตโนด รวมถึงครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ผู้ทำงานใกล้ชิดกับชุมชนได้แก่ นางสาวแสงเดือนโตพ่วง และนายสยามอ่ำอุ่น จ้างเหมาบริการ นางสาวยานวดีปิญญา พวกเขาทุกคนคือพลังขับเคลื่อนสำคัญที่ร่วมกันผลักดันให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย เป็นพื้นที่แห่งโอกาส และเป็นแสงสว่างทางการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับสำหรับทุกคนในชุมชน ตลอดชีวิต เรียนรู้เพื่อพัฒนา ก้าวหน้าเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า